สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูผัดกะเพราหมูใส่เห็ดพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ มากินข้าวนำยายพรพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็ไปเบิ่งการเก็บเห็ดดำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ เอาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายพรมื้อนี้ เก็บเห็ดตามเดิมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นงามๆพี่น้อง กำลังเป็นจีพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ แหน่ กำลังเป็นตาแซ่บเลยซั่น โอเคเนาะค่ะเนาะ เนี่ยกลุ่มนึงพี่น้อง มื้อนี้ยายพรเอา เอาถุงเห็ดมาหน่อยๆให้แม่พี่น้องมื้อนี้ย้านเพิ่นเบิดแล้วเห็ดมาจอบๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว้าวมันกำลังขึ้นพี่น้องมาดูกัน เบิ่ง เห็นบ่ถ้าเฮาบ่สังเกตเบิ่งก็สิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดเด้พี่น้องมึงดู เบิ่งกำลังเป็นตาแซ่บเลยซั่น ว้าวพี่น้องมึงดู เดี๋ยวยายพรตัดเข้าถุงกันนะคะได้ งามไหมพี่น้องดู พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยงามๆพี่น้องเลย ถ้าแม่นพออีกสองสามกลุ่มพี่น้องก็สิเต็มถุงน้อยยายพรนั่นล่ะ โอ้ยบางหันเลี้ยวบ่เห็นพี่น้องอยู่ข้างๆกันนะเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พี่น้อง งามคักบ่ โอ้ตัดใส่ถุงเป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้องมึงดู โอเคก่อนนะคะเนาะไปหากันต่อ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดกลุ่มนี่ล่ะทีนี้ เบิ่งห้อยเอียงมานั่ง ตัดขาดเบิดพี่น้องมึง งามค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ พูดพ่อ สวยๆงามๆพี่น้องมึงดู อยู่แถวข้างๆนี่มีเบิดได้พี่น้องว้ายล้นถุงข่อยละพี่น้องนี่ เฮ็ดจังไดก็ล้นถุงละพี่น้องเอ้ย เอาโงยกันเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่ง พี่น้องห้อยอีหยังมากินเพิ่นเบิ่งดูเพิ่น เบิ่งนี่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งดู เงาบักใหญ่นะพี่น้อง ปุ๊ คุณป๊าดงามค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ พี่น้อง ว้าวงามค่ะพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเบิ่งนี่ งามๆเลยพี่น้อง ถ้าเฮาเบิ่งบ่ดีก็สิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดเด้พี่น้องมึงเลย เอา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  ไม่ทั้งขาพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องมึงเลย พุ่นน่ะเงาหนึ่งเงยในเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ สิยื้อมือถึงบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยอยู่หกแท้เด้พุ่นน่ะ พี่น้อง ยายพรเดมือบ่ถึงแล้วล่ะพี่น้องบัด หาไม้เขี่ยออกมาได้บ่เนี่ยโอ้ยบ่ได้แล้ว ว้ายได้ละพี่น้องได้ละ โอ้ โอ้ย มันเหลียกเอาเพิ่นไว้หั่นซะ ยื้อบ่ถึงพี่น้องขอยื้อบ่ถึง อุ้ยไก่เต็มถุงแล้วพี่น้องไปเฮาไปหาจักสองก่อกับพ่อแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่ออีกแล้วก่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย น่ารัก เป็นตาฮักเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้องสรุปยายพรกับพ่อ จนได้เจอจนได้พี่น้องเต็มถุงอีหลีพอดีแล้วนี่คอยว่าพี่น้องมามา เบิ่งนี่ กองงามๆเลยพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เห็นความงามนำ เบิ่งพี่น้อง ว้าวว้าว สวยด้วยค่ะ พุ่นนะพี่น้องมึงดู โอ้ย เบิ่ง โงยขึ้นมาพี่น้องตัดขาเพิ่นไว้นี่กัน โอเคเนาะค่ะเนาะ ข่อยว่าล้นถุงพอดีละบาทที่นี่พี่น้องพูดนะ ถ้าเขาไปเบิ่งกลุ่มทั้งในดูพี่น้อง เบิ่ง ปาดกลุ่มนั่น โอ้ โอ้ยมันขึ้นหลอดยากแต่พี่น้อง เบิ่งในกลุ่มทั้งพี่น้องเพิ่นบานแล้ว ยายพรสิมาเอา สามดอกใหญ่ๆอ้วนๆเลยพี่น้อง เบิ่ง พูดนะพี่น้องดอกใหญ่ยักษ์ พูด เอาพี่น้องเข้ามาตัดขาเข่าถุงเลย เต็มถุงพอดีแล้วค่ะว่าพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ๆอยากให้พี่น้องเขาเห็นนำเบิ่งไง คำมาอีกาห้องแตกแซวเลยพี่น้องเบิ่งดู อันยายพรว่าสิ ตัดเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู ขางามๆเลย ป๊าดพี่น้อง เฮ็ดจังไดกะล่นตะกร้าข่อยตัวนี้ งามๆพี่น้อง ได้ยินคือเสียงลูกแพะลูกแกะห้องแท้พี่น้อง เดี๋ยวก็พาขี่จักรยานให้เบิ่ง เห็นไหม โอ้เสียงนกห้อง ยายพรก็ได้เอ้า โอ้ยโอ้ย เอ้า พี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นเห็ดนำข่อยบ่พี่พี่น้องมึงดู ข่อยบ่เห็นเด้มึงดูกำลังเป็นจุ่มน้อยๆอยู่พี่น้องมึงดู ปกเพิ่นไว้ซะเบิ่งนี่ พี่น้อง อันตัดขาเห็ดไปตัดขาเห็ดมา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ยายพรก็ขอจบคลิปส่ำนี้ได้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ ถ้าผู้ใดมักยายพรก็กดติดตามได้เนาะค่ะเนาะยายพรเป็นคนอุดรค่ะคนจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะขอบคุณทุกๆท่านค่ะ โอ้ยเบิ่งภูเขาพี่น้อง แดดส่องเป็นสี ทองเลยพี่น้องมึงดู <laughs> พี่น้องอยากเห็นว่าอีกาอีกาเพิ่นบินไหมพี่น้องมึงดูเพิ่นจับอยู่สายไฟพี่น้องเบิ่งขอยสิขยายให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่พุ่นน่ะสาบลาบอยู่พี่น้องมีแต่อีกาดำ เบิ่งเต็มสายไฟอยู่พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่